สวัสดีทุกคนคลิปวิดีโอนี้นะคะ มารีวิวเหรียญที่ส่งมาจาก FC นะคะ น่าจะเป็นเหรียญเลยค่ะ อึ๊บ กรรไกรก็เล็กจัง ส่งไปรษณีย์มานะคะ มารีวิวแกะกล่องกัน มาดูว่าป้านาได้อะไรเอาอย่างเร็วเลยเนาะเพราะว่าหลายท่านไม่ได้อยากดูกล่องหรอกอยากดูของในกล่องเนาะป้านาก็จะพยายามมารีวิวให้รับชมนะคะ ทุกครั้งที่มีคนส่งมา ท่านจะได้รู้ว่าอะไรที่เขาขายได้ขายราคาเท่าไหร่ใช่ไหมคะ เพราะว่าบางครั้งป้านาก็จะไม่ค่อยได้รีวิวรับซื้อเท่าไหร่นะคะอ่ะฉีกเลยแล้วกันเพื่อความรวดเร็ว จะมีอยู่แค่นี้นะคะ เหรียญจะมีอยู่แค่นี้กล่องก็ไม่มีอะไรแล้วทิ้งไปนะคะอึ๊บมาดูเหรียญในกล่องกันว่ามีอะไรบ้างค่ะ จะได้รับชมพร้อมๆกันนะคะ ทุกคนค่ะ หลายท่านนะคะ ถามป้านาถมารับซื้อเหรียญอะไรบ้าง เหรียญให้ขอรายละเอียดหน่อยมีเหรียญอะไรป้านาถบอกเลยว่าด้วยเวลาป้านาถนะคะไม่มีนะคะป้านาถจะไม่สามารถที่จะตอบทุกคนได้นะคะแต่ป้านาถก็จะพยายามตอบแหละอ๋อมีอย่างนี้นะคะ ก็ไม่ได้ จะมีเหรียญครุฑค่ะ ครุฑเฉียงนะคะ ครุฑเฉียง ครุฑเฉียงปี 2522 และ 2520 นะคะ ครุฑนี้ป้านาถรับซื้อเหรียญละ 13 บาทนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ ถ้าท่านใดมีท่านใดต้องการจะขายป้านาถนะคะป้านาถบอกราคาจะได้รู้กันตรงนี้เลยพร้อมๆกันนะคะ เนี่ยค่ะ ครุฑเฉียง ครุฑแบบนี้นะคะ เรียกครุฑเฉียงนะคะ ครุฑพาด้วยนะคะ ครุฑเฉียงค่ะ จะมีอยู่2 พ.ศ.นะคะ พ.ศ. 2520 และพ.ศ. 2522 ค่ะ 2 พ.ศ. ป้านาถรับซื้อในราคาเดียวกันนะคะ ในราคาเหรียญละ 13 บาทค่ะ ท่านใดมีต้องการจะขายนะคะ เพิ่มเพื่อนในไลน์เนี่ยค่ะ เบอร์ไลน์นะคะ เบอร์นี้นะคะ แอดไลน์เพิ่มเพื่อนมาได้เลยค่ะป้านาถพยายามกดรับเพื่อนบ่อยๆค่ะ ทุกวันค่ะ วันละหลายรอบนะคะ และอีกกรณีหนึ่งท่านที่ส่งไลน์มานะคะให้ดูไลน์ชัด ส่งไลน์มาแล้วป้านาถยังไม่ได้กดรับเพื่อนนะคะ พอท่านแอดไลน์ติดปุ๊บท่านส่งข้อความหรือว่าส่งเหรียญส่งภาพมาให้ป้านาถดูนะคะ บอกเลยว่าป้านาถไม่เห็นข้อความนะคะ ไม่เห็นข้อความไลน์จะยังไม่ขึ้นที่ป้านาถนะคะ จนกว่าป้านาถจะกดรับเพื่อน ไอ้ที่ข้อความที่ส่งมาก่อนก็ไม่ได้ขึ้นนะคะ ต้องส่งมาใหม่นะคะ ทุกคนค่ะ เข้าใจตรงกันนะคะป้านาถจะพยายามกดรับให้บ่อยที่สุดค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้ท่านเสียเวลานะคะ จะพยายามกดรับให้บ่อยที่สุดค่ะ ท่านเพิ่มเพื่อนมาได้เลยค่ะไลน์ป้านาถเพิ่มได้แล้วนะคะไม่มีใครที่บอกว่าเพิ่มไม่ได้แล้วเนาะตอนนี้เพิ่มได้หมดแต่เพียงแต่ จะช้าตรงที่ป้านาถไปกดรับแหละนะคะป้านาถต้องไปกดรับก่อนป้านาถไม่รู้ว่าป้านาถก็ไม่ได้ล็อกอะไรนะแต่ต้องกดรับก่อนเขาถึงจะขึ้นเพื่อนค่ะ ถึงจะส่งข้อความกันได้นะคะ ค่ะต่อมานะคะครุฑที่ส่งมาจาก FC ท่านนี้นะคะ ครุฑบาท17ค่ะครุฑบาทนะเหรียญครุฑเหรียญ1บาทพศ17นะคะค่ะครุฑบาท17ค่ะป้านาถรับซื้อเหรียญละ25บาทนะคะเหรียญละ25บาทค่ะ เนี่ยค่ะครุฑ17นะคะรับซื้อเหรียญละ25บาท ค่ะ ถ้าช้าอีกหน่อยจะปรับลดลงมาเหลือ20ละเพราะซื้อตอนนี้รู้สึกว่าขายอืดแล้วล่ะค่ะ25นี่ก็ ขายออกแทบจะบวกไม่ไหวเลยแทบจะไปไม่ได้แล้วอะค่ะนะคะถ้าไปไม่ไหวจริงๆนะคะสงสัยป้าต้องปรับลดต้นทุนการรับซื้อแต่ณตอนนี้นะคะณวันนี้วันที่ 31 เดือน 5ค่ะ31 เดือน 5 พ.ศ. 2566ค่ะ ป้านาถรับซื้อเหรียญละ25บาทนะคะเหรียญครุฑ17ค่ะท่านใดมีท่านใดต้องการจะขายนะคะช่องทางติดต่อเช่นเดิมเลยนะคะเนี่ยค่ะเบอร์ไลน์ add ไลน์เนี่ยค่ะ0626272555เพิ่มได้แล้วนะคะไลน์ป้านาถนะคะป้านาถลบไลน์เก่า ทิ้งแล้ว สมัครไลน์ใหม่ค่ะ ก็เพิ่มเพื่อนได้แล้วนะคะทุกคน ไม่มีปัญหาอะไรแล้วเมื่อก่อนป้านาถก็ยังงงว่าทำไมเพิ่มเพื่อนไม่ได้ค่ะ มาเหรียญนี้นะคะ เหรียญเนี่ยค่ะเป็นเหรียญที่มีความต้องการสูงมากค่ะหลายท่านต้องการเหรียญนี้เป็นจำนวนมากค่ะเพราะว่า จำนวนผลิตเขาน้อยเนาะเหรียญ5บาทปี2546แล้ว ที่สำคัญเลยนะคะเหรียญนี้ ไม่สามารถที่จะเอาพศอื่นมาดัดแปลงเป็นพศนี้ได้ค่ะ2546ไม่สามารถที่จะดัดแปลงเอาพศอื่นเอาเหรียญอื่นมาดัดแปลงได้นะคะอย่างกรณีเช่นพศ2540ราคาแพงแต่ ได้ข่าวว่านะเป็นข่าวลือนะคะข่าวลือ มีหลายท่านบอกว่ามีการดัดแปลงเอาพศ2550มาตัดหัวเลข5ออกตัดหัวตรงม้วน5ก็จะเป็น40อะไรแต่ป้านาไม่เคยเจอนะคะเขาพูดกันป้านาก็ไม่กล้าเล่นป้านายังไม่กล้าซื้อเลยค่ะป้านากลัวเจอค่ะอย่าเจอเลยเนาะถ้าไม่เจอก็อย่าไปยุ่งกับเขาค่ะ แต่เขาบอก46เนี่ยไม่สามารถที่จะเอาพศอื่นมาดัดแปลงได้ค่ะ ก็ดีนะคะ อย่าดัดแปลงกันเลยเนาะแค่ไม่ดัดแปลงก็ยังขายยากกันแล้ว ก็ยังมีปัญหาดราม่ากันเยอะแยะหมดเนาะถ้ามาดัดแปลงด้วยก็นะ ยิ่งจะวงการยิ่งจะแบบนะ ลำบากกันอยู่ค่ะ เหรียญ5 บาทปี 2546 นะคะป้านาถรับซื้อเหรียญละ400 บาทนะคะค่ะ ท่านใดมีต้องการจะขายนะคะ เพื่อนๆในไลน์ตามที่บอกเลยนะคะป้านาถรับซื้อนะคะเนี่ย5 บาทนะคะ เหรียญ5 บาทนะคะ มาขายป้านาถได้ 400 บาทเลยนะคะ ถ้าท่านไม่ได้ดูนะคะ อันนี้ผ่านใช้มานะคะเนี่ยรับตังทอนมาพลิกดูพศนะคะ เจอ 2546 นะคะ ได้เงิน 400 บาททันทีเลยนะคะเนี่ยค่ะ ก่อนใช้ไปอย่าลืมดูนะคะ ดูพศอย่างเดียว ของป้านาถเหรียญพศนะคะ ไม่ได้เหรียญแปลกอะไรเลยนะคะ ดูเพียงพศ ค่ะ หรือจะมาหาป้านาถได้ที่ตลาดไทยโซนคลองถมนะคะ ตลาดไทยโซนคลองถมป้านาถเปิด เป็นตลาดนัดนะคะ วันอังคารและวันพฤหัสเวลาบ่ายโมงถึง 3 ทุ่มค่ะ เฉพาะวันอังคารและพฤหัส เป็นตลาดขายคลองถมขายของเก่าของมือสองนะคะ ไม่ใช่ตลาดนัด เอยไม่ใช่ขออภัยค่ะ ไม่ใช่ตลาดขายผลไม้นะคะ อยู่กันใกล้ๆกันแหละค่ะ แต่คนละโซนนะคะค่ะ มาเหรียญรัชกาลที่5ค่ะ กรุงสยามรัชกาลที่5บาทหนึ่งสมัยนั้นเขาใช้คำว่าบาทหนึ่งเห็นไหมคะบาทหนึ่ง ค่ะ เหรียญสมัยโน้นเขาขออภัยค่ะเหรียญสมัยโน้นเขาใช้เงินค่ะใช้เป็นเงินแท้ทำค่ะ โลหะเนี่ยค่ะโลหะเป็นเงิน เพราะฉะนั้นเมื่อก่อนน่ะ เหรียญเนี่ยจึงถูกนำไปหลอมเยอะมากค่ะ ถูกนำไปหลอมเป็นเครื่องประดับเครื่องเงินนะคะ แล้วมาดูต่อ อันนี้ป้านาไม่รู้ป้านาว่าไม่แน่ใจว่าป้านาตีราคาให้เขาไปเท่าไหร่นะคะแต่ถ้าเป็นเหรียญเนี่ยป้านา ที่เมื่อก่อนป้านารับซื้อ12 บาท แต่ตอนนี้ไม่รับแล้วนะคะ เพราะเขาเยอะแล้วเขาเยอะมากเขาเยอะมากเขาเยอะเกินความต้องการของนักสะสมค่ะ อันนี้น่าจะเป็นแต่ละเหรียญไปนะคะ เดี๋ยวป้านาจะ ตีราคาให้เป็นเหรียญไปนะคะ ไม่แน่ใจว่าป้านาบอกไปหรือยังค่ะ แต่เหรียญเนี่ยรับ4 บาทค่ะ เหรียญบาทตราแผ่นดินนะคะป้านารับซื้อเหรียญละ4 บาทค่ะ เหรียญ1 บาทตราแผ่นดิน เนี่ยค่ะ 2,505 นะคะ แต่สภาพอย่างนี้ยาวมานะป้านา จะหักออกนะ ถ้ามาเยอะๆค่ะ อันนี้ไม่ว่ากัน อันนี้เขามีน้อยเขาส่งมาหมดนะคะ เห็นใจกันแหละ ค่ะ เหรียญทรงงานจริงๆเขาต้องมีตลับค่ะ เนี่ยดูสิไม่มีตลับ อันนี้เป็นเหรียญจีนทำเป็นภาษาจีนเห็นไหมคะ ไม่ใช่เหรียญกลม ถ้าเหรียญกลมจะมีรูปนกวายุภักษ์นะคะ อันนี้ไม่ใช่เหรียญกลมทำค่ะ นี่เหรียญทำนอกกรม ไม่ใช่ลงกระสาบ เหรียญในหลวงรัชกาลที่9อ่ะนะคะ ดูให้ดีเป็นเหรียญจิวเวลรี่เยอะมากค่ะ เหรียญจิวเยอะมากนะคะ นักสะสมนะคะ ต้องดูให้ดีอะค่ะ แต่ถ้าเป็นเหรียญกระสาบหมุนเวียนเนี่ยแน่นอนไม่มีปลอมไม่มีเหรียญจิวไม่มีอะไรแน่นอนค่ะป้านาถถึงเล่นหมุนเวียนค่ะนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ป้านาถขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะคะเดี๋ยวจบคลิปป้านาถโอนเงินนะคะ สวัสดีค่ะ